จากจุดเริ่มต้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จังหวัดขอนแก่น ค่อยๆก่อร่างขึ้น ท่ามกลางป่ายางนา บนพื้นที่เกือบร้อยไร่ และเป็นแหล่งเรียนรู้นอกสถานที่ตั้ง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ที่ให้โอกาสทางการศึกษา มาจนถึงทุกวันนี้ ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จังหวัดขอนแก่น เป็นศูนย์การศึกษานอกสถานที่ตั้ง ของมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์ที่ดินสาธารณประโยชน์ พื้นที่ แปดสิบเก้า ไร่ สองงาน ยี่สิบแปด ตารางวา จากบ้านดอนบม หมู่ที่ เจ็ด ตำบลเมืองเก่า อำเภอเมือง จังหวัดขอนแก่น เพื่อใช้ประโยชน์ในการจัดการศึกษา มาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ในขณะนั้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ประสงค์สุริยธนาภาส ดำรงตำแหน่งอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แต่เดิมนั้น พื้นที่บริเวณนี้มีสภาพเป็นป่ารกทึบ ทางมหาวิทยาลัยจึงร่วมกับชาวบ้านดอนบม พัฒนาปรับปรุงพื้นที่ ให้มีสภาพแวดล้อมที่ดีขึ้น จากนั้นอาจารย์สมภพเพชรดี และอาจารย์พยุงสหชาติ ได้ทำการสำรวจรังวัด เขียนแผนผังบริเวณแสดงค่าความสูงต่ำของพื้นที่ เพื่อทำผังแม่บทและผังภูมิสถาปัตย์ ต่อมาทางมหาวิทยาลัยได้รับความอนุเคราะห์ผังแม่บท จากดอกเตอร์ณรงค์เหลืองบุตรนาคและคณะ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น ในขณะนั้นทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้ดำเนินการขออนุญาตใช้พื้นที่จากกระทรวงมหาดไทย โดยได้รับการสนับสนุนจากผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นในสมัยนั้น ระหว่างที่รอการอนุมัติใช้ที่ดิน มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้พัฒนาก่อสร้างอาคารเรียนชั่วคราวขนาด ห้า ห้องเรียน มีความกว้าง สิบ เมตร ความยาว ห้าสิบ เมตร จำนวนสองหลัง และทำแนวถนนเข้าสู่อาคารเรียนชั่วคราว ขนาดกว้าง แปด เมตร สิบสอง เมตร และ สามสิบ เมตร ความยาวรวม หกร้อยสี่สิบ เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร และได้ทำการปรับพื้นที่บริเวณเนื้อที่ประมาณ สิบเจ็ด ไร่ เพื่อความสะดวกแก่การใช้ประโยชน์ โดยได้รับความอนุเคราะห์เครื่องจักรกลจากสำนักงานเร่งรัดพัฒนาชนบทจังหวัดขอนแก่น ปัจจุบันคือทางหลวงชนบท เพื่อรองรับการเรียนการสอนภาคการศึกษาพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้รับการอนุมัติให้ใช้พื้นที่ป่ายางนาของบ้านดอนบมอย่างแท้จริง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และพัฒนาเป็นศูนย์จัดการเรียนการสอนภาคการศึกษาพิเศษ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า จึงมีการสร้างอาคารเรียนชั่วคราวเพิ่มเติมอีกหนึ่งหลัง เป็นอาคารชั้นเดียวจำนวนสามห้องเรียน เพื่อรองรับจำนวนนักศึกษาภาคการศึกษาพิเศษ ที่มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง การเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ขยายโอกาสทางการศึกษา คือแรงขับเคลื่อนให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ภายใต้การบริหารงานของผู้ช่วยศาสตราจารย์สนิทเหลืองบุตรนาค อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย จัดตั้งศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่นขึ้น เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง โดยได้รับแรงสนับสนุนจากทั้งภาครัฐและเอกชน นับเป็นหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัยที่ได้รับความเห็นชอบจากสภามหาวิทยาลัย จากนั้นเริ่มรับนักศึกษาภาคปกติ คณะครุศาสตร์สี่สาขาวิชา ได้แก่สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย และสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีหนึ่งสาขา คือสาขาวิชาสาธารณสุขศาสตร์ และเริ่มเปิดการเรียนการสอนครั้งแรก ในวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม มีนักศึกษารุ่นแรกประมาณ สองร้อย คน มีอาจารย์ประจำศูนย์การศึกษาจำนวน สี่ คน สังกัดคณะครุศาสตร์ทั้งสี่สาขา และมีคณาจารย์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาสอนทุกภาคการศึกษา พร้อมด้วยอาจารย์พิเศษจากจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียง การจัดการเรียนการสอนในระยะแรก ใช้อาคารชั่วคราวหนึ่ง อาคารชั่วคราวสอง และอาคารชั่วคราวสาม เป็นห้องเรียนประจำสำหรับนักศึกษาแต่ละสาขา โดยอาจารย์เป็นผู้สลับสับเปลี่ยนกัน สอนตามตารางของแต่ละห้อง ในระหว่างนี้ ทางมหาวิทยาลัยได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนรวมจำนวนหนึ่งหลัง คืออาคาร ซี แอล ศูนย์หนึ่ง โดยใช้งบรายได้ของมหาวิทยาลัย เพื่อเตรียมพร้อมรองรับนักศึกษาในปีการศึกษาใหม่ การเปิดรับนักศึกษาภาคปกติในปีแรก ของศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น สร้างถนนแห่งการศึกษาเส้นทางใหม่ ให้แก่เยาวชนอนาคตของชาติ ในปีถัดมา คือปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสี่ ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น มีจำนวนนักศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่า จากการสมัครสอบคัดเลือกของนักเรียนที่สำเร็จชั้นมัธยมศึกษาจากโรงเรียนต่างๆ ในภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่เดิมเคยเปิดรับนักศึกษาเพียงสาขาละหนึ่งห้อง จำเป็นต้องปรับเพิ่มจำนวนการรับนักศึกษาเป็นสาขาละสองห้อง และเปิดรับนักศึกษาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสาขา คือสาขาการบัญชีคณะวิทยาการจัดการ ผลักดันให้ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น เป็นสถาบันแห่งการเรียนรู้ที่มีชื่อเสียงยิ่งขึ้น ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น เปิดรับนักศึกษาภาคปกติเพิ่มขึ้นอีกสองสาขา ได้แก่สาขาการจัดการ คณะวิทยาการจัดการ และสาขานิติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาละหนึ่งห้อง นับเป็นคลื่นลูกใหม่ทางการศึกษาที่เปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการพัฒนาตนเองในระดับอุดมศึกษาและต่อยอดในการพัฒนาประเทศชาติสืบไป ปัจจุบัน ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น ผลิตบัณฑิตอิฐก้อนแรกออกสู่สังคมสามหลักสูตร ได้แก่วิทยาศาสตร์บัณฑิต บริหารธุรกิจบัณฑิต และครุศาสตร์บัณฑิต กำลังดำเนินการเรียนการสอนคณะครุศาสตร์สี่สาขาวิชา ได้แก่ สาขาวิชาคณิตศาสตร์ สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ศึกษา สาขาวิชาภาษาไทย และสาขาวิชาภาษาอังกฤษ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาขาสาธารณสุขศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ สาขาการจัดการและสาขาการบัญชี คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ และเป็นศูนย์จัดการเรียนการสอนภาคการศึกษาพิเศษในวันเสาร์อาทิตย์ ภายใต้การบริหารงานของรองศาสตราจารย์กฤษณามาเชิด ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น และรองผู้อำนวยการสองฝ่าย คือผู้ช่วยศาสตราจารย์ประเสริฐทองดอนบม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และอาจารย์นพวรรณดวงหัสดี รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร มีบุคลากรสายผู้สอนจำนวน สามสิบสี่ คน และบุคลากรสายสนับสนุนจำนวน สิบสาม คน การพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เป็นพลวัตสำคัญที่ทำให้สภาพแวดล้อมทางกายภาพ ของศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น เติบโตและเจริญก้าวหน้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย ได้ดำเนินการก่อสร้างอาคารเรียนรวม ซี แอล ศูนย์สอง ขึ้น และแล้วเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า พร้อมรองรับการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนใหม่ที่กำลังจะมาถึงนี้ ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น จึงมีความพร้อมต่อการเปิดโลกแห่งการเรียนรู้ในฐานะสถาบันอุดมศึกษา ด้วยอาคารสถานที่และสาธารณูปโภคที่เพียบพร้อม ทั้งอาคารเรียนรวมสองอาคารได้แก่ อาคารเรียนรวม ซี แอล ศูนย์หนึ่ง และอาคารเรียนรวม ซี แอล ศูนย์สอง อาคารหนึ่งชั้น ดอเด็กศูนย์หนึ่ง ดอเด็กศูนย์สอง และดอเด็กศูนย์สาม ห้องสมุดเพื่อแสวงหาความรู้เพิ่มเติมนอกห้องเรียน ห้องฝึกปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องพยาบาล สนามฟุตซอล และลานออกกำลังกาย ด้วยศักยภาพที่รอการเติบโต และปรัชญาที่ว่า เราคือสถาบันอุดมศึกษาเพื่อท้องถิ่น ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น จึงมุ่งสร้างคนให้เรียนรู้ทั้งในห้องเรียน และวิชาชีวิตนอกห้องเรียน การจัดกิจกรรมให้แก่นักศึกษา จึงเป็นสิ่งสำคัญที่เสริมสร้างคนจากผลงาน ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมที่เกิดขึ้นในห้องเรียน กิจกรรมภายในสาขาวิชา หรือกิจกรรมที่ศูนย์การศึกษาร่วมกันจัดขึ้น ศูนย์การศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเลยจังหวัดขอนแก่น คือแหล่งเรียนรู้ในระดับอุดมศึกษา ที่สร้างโอกาสให้เยาวชนในท้องถิ่น ได้แสวงหาความรู้ ท่ามกลางภูมิทัศน์ที่งดงามในป่ายางนา ดังที่คุณศักดิ์สิริมีสมสืบ กวีซีไรต์ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ได้ขนานนามไว้ว่า มหาวิทยาลัยในป่ายางนา เรามีความเชื่อว่า สภาพแวดล้อมที่ดี การบริหารจัดการเต็มประสิทธิภาพ และการจัดการเรียนการสอนเปี่ยมคุณภาพ จะหล่อหลอมให้ ลูกของพ่อแม่ทุกคน เป็นผู้ที่รักการเรียนรู้ และรับผิดชอบต่อสังคม
สถาบันราชภัฏเลย ประชาชื่นเชยน้องพี่ชื่นชมนิยมบูชา สวนไผ่สวยทิวเขาสุดงามตรึงตรา เป็นดังสวรรค์เป็นขวัญชีวาเรารักชั่วฟ้านิรันดร์